ครับมีม้าไม่พร้อมไปนะครับ
มาออกแล้ว ขอด้านนี้ทิงเกอร์เบลเป็นตัวนำ โมโนโพลีที่สอง วิวพาวเวอร์ที่สาม ดวงเด่นที่สี่ เทลสตาร์ที่ห้า ที่โค้งไปสามทิงเกอร์เบลเป็นตัวนำ โมโนโพลีที่สองวิวพาวเวอร์ที่สาม ดวงเด่นที่สี่ คมเดชที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรงทิงเกอร์เบลยังคงพัฒนาอยู่ วิวพาวเวอร์เริ่มแรงทางในขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ทิงเกอร์เบลเป็นตัวนำวิวพาวเวอร์เริ่มแรงทางในขึ้นมาแล้ว พร้อมด้วยโมโนโพลีเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาด้วย ขณะนี้โมโนโพลีเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาตัวนำแล้ว พยับหมอกเริ่มแรงทางนอกไปตัว <laughs>
ครับมีม้าไม่พร้อมไปนะครับ
มาออกแล้ว ขอด้านนี้ทิงเกอร์เบลเป็นตัวนำ โมโนโพลีที่สอง วิวพาวเวอร์ที่สาม ดวงเด่นที่สี่ เทลสตาร์ที่ห้า ที่โค้งไป สามทิงเกอร์เบลเป็นตัวนำ โมโนโพลีที่สองวิวพาวเวอร์ที่สาม ดวงเด่นที่สี่ คมเดชที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรงทิงเกอร์เบลยังคงพัฒนาอยู่ วิวพาวเวอร์เริ่มแรงทางในขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ทิงเกอร์เบลเป็นตัวนำวิวพาวเวอร์เริ่มแรงทางในขึ้นมาแล้ว พร้อมด้วยโมโนโพลีเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาด้วย ขณะนี้โมโนโพลีเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาตัวนำแล้ว พยายามหมอกเริ่มแรงทางนอกไปตัว
ตัดสินยัง ยังเหลือ4 นัดไง
แน่นอน แน่นอน
จริงเลย